ชิ้นงานที่เพื่อนๆเห็นนี่คือขาเบรกเกอร์ ติดหน้า contact นะครับ มีเพื่อนๆหลายคนสงสัยว่ามันมาจากอะไร มันมาจากเบรกเกอร์นะเบรกเกอร์หรือ magnetic circuit breaker นะ มันจะมีหน้า tag กันไหม มันจะเป็นภาษาที่เราเรียกเราจะเรียกว่าเม็ดเงิน แต่จริงๆ ภาษาช่างไฟเรียกว่าหน้า tag หน้า contact นะ เพราะถ้าเราเรียกผิดเดี๋ยวช่างไฟโกรธอีกนะครับ หน้า contact นะ ถ้าไปเรียกเม็ดเงินเลยมันก็ ไม่ใช่นะ เป็นหน้า tag แบบนี้ ถ้ามาแบบนี้เริ่มต้นที่กิโลละ350นะ แต่นี่ผมตกลงกับ FC ไปแล้วว่าคือโล500นะ เพราะว่า ทองแดงค่อนข้างหนักนะครับ หน้า tag นิดเดียวนะ แล้วเบรกเกอร์ส่วนใหญ่จะเป็นเม็ดชุบนะ เป็นทังสเตนชุบเงินนะ ก็เราไปลุ้นกันนะครับ ใครมีก็ แกะส่งมาขายได้นะครับ